สวัสดีค่ะ YuRiUkuri นะคะ ก็ครั้งนี้นะคะยูริจะมารีวิวแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะจ๊ะ โดยผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยูริเองเนี่ยก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะคะ และคลิปนั้นนะคะ ก็ได้รับการตอบรับกระแสตอบรับดีมากๆว่าเฮ้ยไปซื้อตามนะคะแล้วใช้แล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบเฮ้ยยอดขายถล่มทลายอะไรจะขนาดนั้นนะคะ พอรีวิวไปทีเนี่ยนั่นก็คือเจ้านี่เลยนะคะ เจ้าสบู่ไข่ขาวจากประเทศ Sweden นั่นเองอ่านะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็มีประวัติศาสตร์ที่แสนจะยาวนานมากๆเลยนะคะ ถึง หนึ่งร้อยสิบ ปีเลยด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากราชวงศ์ประเทศ Sweden แล้วด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาใช้โปรตีนไข่ขาวจากไก่ที่เลี้ยงเฉพาะในประเทศ Sweden เท่านั้นเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยได้รับการยอมรับและเป็นเป็นที่นิยมมากๆ ซึ่งมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเภทสินค้าทำความสะอาดผิวจากประเทศ Sweden เลยด้วยนะคะ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเจ้าสบู่ไข่ขาวตัวนี้นะคะ จึงเป็นที่นิยมมากๆสำหรับคนที่ต้องการลดปัญหาสิวเสี้ยน สิวอุดตันรูขุมขนเลยโดยเฉพาะนะคะ อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแต่ลองสังเกตดูดีๆสิคะว่าหน้าตาของมันเปลี่ยนไปใช่ไหมเอ่ยอ่าใช่แล้วนะคะ เห็นป้ายไหมคะว่านี่เลยนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นสบู่ไข่จากประเทศ Sweden สูตรใหม่นั่นเองเห็นไหมเขาเขียนไว้นะคะว่ากระจ่างใสแลดูสุขภาพดีด้วยนะจ๊ะ เจ้าตัวนี้นะคะก็มีการปรับสูตรใหม่นู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นนะคะ แน่นอนว่ามันจะต้องดีงามไม่แพ้กับสูตรเดิมแน่ๆนะคะ ซึ่งเจ้าสูตรเดิมนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเห็นไหมว่าหน้าตามันไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ระหว่างมีลายกับไม่มีลายนะจ๊ะ ซึ่งเจ้าสูตรเดิมในวันนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวนะคะ ธรรมดาหรือว่าผิวมันโดยเฉพาะนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบมีสิวเยอะๆผิวมันมากๆนะคะ ก็ใช้สูตรเดิมเนี่ยจะดีมากๆเลย แต่ว่าเจ้าสูตรใหม่นี้นะคะ เขาก็จะมีความเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวธรรมดาหรือว่าผิวแห้งนั่นเอง สรุปง่ายๆเลยนะคะ ว่าเจ้าสูตรใหม่นี้นะคะ ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้มากขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะอ่าอะไรจะขนาดนั้นนะคะ ก็คิดว่ายูริคิดว่าเนี่ยสาวๆที่ผิวแห้งนะคะ จะต้องหลงรักมากๆเลยเพราะยูริเองเนี่ยมีผิวแห้งนะคะ ก็ใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีงามมากจริงๆนะคะ อย่างนั้นเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเจ้าสูตรใหม่นี้นะคะ จะมีอะไรใหม่ special เป็นพิเศษขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย ปิ้ง เจ้าสบู่ไข่ขาววิคตอเรียสูตรใหม่นี้ ก็มีการเพิ่มส่วนผสมใหม่ๆเข้าไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ได้แก่โยเกิร์ตและดอกแอดไวส์และยังมีการเพิ่มโปรตีนไข่ขาวและลาโนลิน เข้าไปมากถึง สอง เท่าเลยด้วยนะคะ จะช่วยให้ผิวเนี่ยดูขาวกระจ่างใสผลัดเซลล์ผิวเก่าลดสิวเสี้ยน สิวอุดตัน รูขุมขนดูเล็กลง ควบคุมความมัน หน้าดู firm กระชับ เนียนนุ่มชุ่มชื้น และดูสุขภาพดีค่ะ และยังทำให้เราแต่งหน้าได้สวยติดทนนานยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยด้วยนะคะ สำหรับวิธีการใช้เจ้าสบู่ไข่ขาวสูตรใหม่นี้ก็ไม่ต่างจากสูตรเดิมเลยนะจ๊ะนั่นก็คือถ้าเราล้างหน้าแบบปกตินะคะ ก็เพียงแค่ใช้สบู่นะคะ โดยถูให้เกิดฟองและนำฟองเนี่ยมาทาทั่วใบหน้าและนวดเบาๆแล้วจึงล้างหน้าออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะต้องการใช้สบู่ไข่ขาวมาพอกหน้านั้น เราก็จะถูให้เกิดฟองแบบนี้ และเอาฟองครีมนุ่มๆเนี่ยแหละค่ะ มาทาทั่วใบหน้า โดยเว้นบริเวณรอบดวงตาและปาก จากนั้นก็ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสาม นาที เสร็จแล้วก็ล้างหน้าออกด้วยน้ำสะอาดได้เลยค่ะอ่าเห็นไหมล่ะคะว่าเมื่อล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยผิวดูขาวกระจ่างใสขึ้นทันทีเลยจริงๆค่ะ แล้วก็ผิวเนี่ยสะอาดมากเลยนะคะ มาลองดูภาพเปรียบเทียบ before after กันดีกว่านะคะ เห็นไหมคะว่าโหมันดูขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้นจริงๆ ไม่ได้โม้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ผิวเนี่ยไม่แห้งตึงสบายผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยอ่ะ อ่าเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ ว่าถ้าถามยูริแล้วเนี่ยยูริเนี่ยใช้สูตรไหนมากกว่ากันใช่ไหมเอ่ยนะคะ จริงๆแล้วตอบไม่ได้อะคือแบบ รักพี่เสียดายน้องมากจริงๆ คือยูริต้องมีทั้งสองสูตรอะจ้ะนะคะ เพราะว่าถ้าช่วงไหนที่ใกล้ๆไอ้หน้าหนาวแบบเนี้ยหน้าเริ่มแห้งหน้าเริ่มตึงเนี่ยคือจำเป็นที่จะต้องใช้สูตรใหม่มากๆ เพราะว่าต้องการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ เพราะว่าใช้แล้วเนี่ยน่าจะนุ่มมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงไหนอากาศร้อนมากๆเนี่ยก็ต้องใช้สูตรเก่านะคะ เพราะว่าเจ้าสูตรเก่าตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยคุมความมันได้ดีนะคะ แล้วก็ถ้าช่วงไหนสิวเยอะมากๆก็จะใช้สูตรเก่าเพราะว่าแบบสิวมันจะแห้งได้เร็วมากกว่านะคะ แต่จริงๆแล้วสูตรใหม่ก็แห้งเร็วอ่ะ ก็คือแบบเลือกเอาตามสภาพอากาศ เพราะว่ายูริเป็นคนที่ผิวแบบผิวธรรมดากึ่งไปค่อนแห้งนะคะ แต่ก็มีบางช่วงที่มีประจำเดือนก็จะแบบผิวก็จะแบบมีมันทีโซนบ้างนะคะ ก็คือจะใช้สลับสลับกันไปนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ลองเลือกเอานะคะ ให้เหมาะกับสภาพผิวดีกว่านะคะ ใครผิวมันนะคะ ก็ใช้สูตรเก่านะคะ ใครผิวแห้งก็ใช้สูตรใหม่นะจ๊ะอะจำได้แล้วใช่ไหมเอ่ยนะคะ ก็สำหรับสูตรใหม่นี้นะคะเขาก็มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ แล้วก็ Big C นะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ส่วนราคานะคะก็ขนาด สิบห้า กรัมนี้นะคะ ขนาดเท่านี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกสิบเก้า บาท โอ้ย คือราคาดีๆอะเธอนะคะ ราคาแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ขนาดกระทัดรัดนะคะ ก็ใช้ได้หลายครั้งอยู่นะคะ เห็นขนาดเท่านี้นะ ยูริก็ใช้ได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ประมาณนั้นแล้วแต่ช่วงนะคะ ว่าแบบช่วงไหนถู ช่วงไหนพอกหน้าหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ใช้ได้นานอยู่นะ แล้วก็ราคาแค่ หกสิบเก้า บาท ซึ่งมันแบบดีๆนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของแบรนด์ได้เลยที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้เลยนะจ้าเติ้งๆนะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะยูริคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ ไว้มีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆ เด็ดๆ ดวงๆ แบบนี้อีกนะคะ จะเอามาบอกต่อกันอีกเช่นเคยจ้ะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ